สวัสดีครับ แฟน เอฟ ซี ของปู่ฤาษีอินดำเด้อสุผู้สุคน มื้อนี้ เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคย ให้อยู่ดีมืดเปลือ เมื่อวานก็เข้าไปสองฮานอยว่านน่ะเนาะ โอ้เลขฮานอยนี่คันว่าพื้นฮานอยนี่ก็ เข้ายากอีหลีเด้ครับแต่ตามปกติปู่คิดว่าเป็นเลขที่เข้ายากที่สุดบ่มันเลขง่ายๆเด้ ผู้ลางคนให้เป็นเศร้าตัวก็บ่เข้าก็มีมันเป็นเลขที่เข้ายากคันบ่บวกลบคูณหารมันบ่ได้เด้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบุญนำพา วาสนาบุญนำพาขอกอบกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับแฟน เอฟ ซี เด้อ ของปู่ฤาษีอินดำมื้อนี้ขอกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับช่องแม่ไรพารวยได้มีโอกาสถ่ายทำ เอ่อให้พี่ให้น้องให้แฟน เอฟ ซี กันได้เบิ่งเนาะมื้อนี้ หวยฮานอยมื้อนี้ว่าซั่นเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเด้อ สำหรับลูกหลานผู้รับผู้ชมนี้ผู้เจริญผู้ร่ำผู้รวยผู้มีดวงดีผู้เป็นเศรษฐีสุขุสุคน มื้อนี้ปู่อินดำก็มาเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยให้ลูกให้หลานเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเนาะ เออสำหรับ ขอกราบบอกขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกทุกช่องที่ให้โอกาสปู่ฤาษีอินดำได้มีโอกาสมาพูดจาพระที่กับลูกกับหลาน ที่ได้การสนับสนุนเนาะเพราะว่าช่องไหนก็ขอกราบขอบบุญขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแรงสุขสุขคน เกิดขึ้นมาคนเฮามันก็มีการทำบุญแน่เสียสละแน่เนาะ ถ้าสิเอาแต่เจ้าของไหลก็บ่ดีเพิ่นว่า ถ้าเราเป็นคนที่ เป็นคนที่เสียสละ ให้คนอื่นได้กินได้กิน แล้วก็ได้อิ่มหนีหมีพี่มั่น เฮาก็ภูมิใจเฮาก็พอใจแล้วล่ะ ให้ลูกหลานถือสุขุสุคนปู่ก็ดีใจ ปู่ก็ภูมิใจ คันยามใดลูกหลานเสียปู่ก็บ่สบายใจปู่เนาะ ก็คงสิมีโชคมีลาภเด้ออำนวยพรใจให้ลูกให้หลาน ได้มีเงินมีคำตัวพอได้กินได้อยากพอได้ใช้หนี้ใช้สิน มื้อนี้ก็ คันผิดตกบกพร่องประการใดเด้อปู่ฤาษีอินดำขอโทษขออภัยสำหรับแฟน เอฟ ซี ของปู่ฤาษีได้หลายเนาะ ก็ธรรมดาเลขมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา แต่ว่าก็จะหลุดหลายก็จะหลุดดูหลายก็เข้าหลายเนาะ อันนี้ ปู่ฤาษีอินดำให้ หวยฮานอยวันนี้เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางให้กับลูกกับหลานเพื่อได้เป็นทางเลือกเนาะลูกหลานเนาะคันผู้ใดบ่มักก็ผ่าน คันผู้ใดมักก็ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นปิ้ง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 แล้วลูกหลานคันเบิ่งไว้ก็บ่เสียหายลูกหลานเนาะคันลูกหลานบ่เล่นบ่ซื้อบ่หยังก็บ่เป็นหยังลูกหลานเขามาชมมาเยี่ยมมายามจังซี่ปู่ก็ดีใจดอก เออสำหรับลูกหลานมื้อนี้หวยฮานอยเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยกันจากช่องแม่ไรพารวย เบอร์โทรศัพท์ของแม่ไรพารวยก็ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด เอาวันนี้ผู้ให้แนวทางเพื่อย้ำ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ลูกหลานแฟน เอฟ ซี ของปู่ฤาษีอินดำ หวยฮานอยมื้อนี้เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยเจ้าเป่าคนเก่าคนเดิมเนาะ ให้ลูกให้หลาน คันงวดได้ถือก็ดีใจงวดได้บ่ถือโอ้ยปู่ก็บ่สบายใจหลายอย่างขี้ไล่ สี่ห้าน้อยให้ถือจักสองห้าน้อยก็ยังดีเนาะ ให้ถือจักสามห้าน้อยถือสู้ห้าน้อยยังดีคักบัดนี้เอ้า วันนี้ มีเด่นๆให้ลูกให้หลานได้ได้ได้ดู โดยเฉพาะตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย อ่าเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อเนี่ย แคปหน้าจอไปเลยแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็บอกไทยบ่ค่อยแข็งปานใดดอกบ่แข็งแรงปานใดบ่คืออีสานอีสานปู่เว้าแน่นแล้วก็เออเว้าดี แต่ว่าคันเว้าไทยบ่ปานใดเนาะ เอาไทยบ่ว่าเว้าไทยบ่เว้าลาวก็ให้มันแม่นๆก็แล้วกัน วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ย้ำ หวยวันนี้ให้ลูกหลานเพื่อเป็นแนวทางให้เป็นทางเลือกเนาะลูกหลานเนาะ เออคันมักก็จัดไปคันบ่มักก็ผ่านด้วยลูกหลานเด้อลูกหลานสุขุสุคนผู้บ่อยากให้เสียเงินเสียทอง คันใดเนี่ยก็ดีเนาะลูกหลานเนาะเอาผู้คิดว่าคงจะคงจะมาอยู่ดอก คงจะมาอยู่ดอกผู้ให้เก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์พี่น้องสำหรับมื้อนี้เด้อหวยฮานอยมื้อนี้ มีสามตัวเด็ดๆก็มีสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งย้ำย้ำห้าเจ็ดหนึ่ง มีสองตัวก็มีแปดห้า สี่สอง เก้าสาม สี่หนึ่งเจ็ดสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสองแล้วก็หกสามพี่น้อง สำหรับตัวที่ปูวงกลมไว้ให้ลูกหลานเน้นๆเลยตัววงกลมไว้นี่ก็มีสี่หนึ่งเจ็ดสี่ ห้าหนึ่งห้าสาม หกสองครับพี่น้อง ตัววงกลมไว้เรื่องนี้ให้พี่น้องเรียกเอาแต่ว่าตั้งแต่นี่ปูเน้นๆให้แล้วให้ลูกให้หลาน เพื่อได้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานได้เป็นแนวทางเลือกคันผู้มักก็จัดไป ผู้บ่มักให้ลูกให้หลานผ่านเด้อลูกหลานเงินค้ำกำเกี่ยวมาหนึ่งหายากหาแข็ง คันใดเนี่ยก็ดีผู้บ่อยากให้ลูกให้หลานเสีย สำหรับห้าน้อยพิเศษ ห้าน้อย ปกติแล้วก็ห้าน้อย วี ไอ พี สลับฮานอย ฮานอยปกตินี่ฮานอยธรรมดานี่ ปู่สิเน้น ห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวก็คือ สี่สอง ฮานอยฮานอยปกตินะ ปู่เน้นๆให้ลูกให้หลานนี่ ขีดเขียดให้เลยนี่ นี่เห็นบ่ปู่เน้นๆให้นี่ลูกหลานเรียกเอาโลด คันบ่ถือมื้อนี้จักปู่สิว่าไดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย้ำปู่ฤาษีให้เพียงแต่เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเพื่อที่มีทางเลือก ช่องอื่นก็มีลูกหลานเนาะช่องอื่นมันก็ให้แม่นเท่ากันนั่นละ ช่องนี้ปู่ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง ให้ลูกหลานเลือกเบิ่งเอาลูกหลานเด้อหลายช่องน้ำกัน ดีเมื่อทุกช่องแล้วลูกหลานปู่เที่ยงหมดทุกช่องนั่นล่ะ ใครมีโอกาสช่องนี้ลูกหลานก็แวะเข้ามาเบิ่งเอามักก็ซื้อมักก็เอาบ่มักก็ ผ่านเนาะลูกหลานเนาะ มื้อนี้ปู่ขออวยพรให้ลูกหลานเด้อสุขุสุคน แคปหน้าจอไว้เด้อลูกหลานเด้อแคปหน้าจอไว้ เน้นๆนี่แหละที่ปู่วงกลมไว้นี่ให้ลูกหลานเน้นๆเลยโดยเฉพาะเน้นๆเอ่อ หวยปกติเฮานั่นล่ะ กับ วี ไอ พี เน้นๆหวยปกติกับ วี ไอ พี เน้นๆเลยเนาะให้ลูกให้หลานแคปหน้าจอไว้เอาบัดนี้ให้ลูกหลานมื้อแลงโชคดีมีชัย โชคดีเป็นของลูกของหลานเด้อลูกหลานเด้อให้ได้กินให้ได้อยากอย่าอด เอ่ออย่าอดอย่ากันให้ลูกให้หลานเด้อจงมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ ให้ลูกให้เต้าจงมี จงได้กินได้อยากได้กินได้ทานเด้อลูกหลานเด้อเล่นได้แต่ว่าเฮาตั้งใจเอาลูกหลานมีสติเล่นเล่นอย่างมีสติเล่นอย่างมีปัญญาเล่น อย่างมีความคิดให้ลูกหลานเด้อเอาพอหอมปากหอมคอลูกหลาน คันใดแน่มันก็ดีลูกหลานแต่ว่าคันเสียเนี่ยโอ้ยปู่ก็บ่ดีใจนำปานใด ปู่ขออวยพรให้ลูกหลานเด้อมื้อแลงเด้อเรียกหวยฮานอยมื้อแลง ย้ำปู่ฤาษีให้เป็นแต่เพียงแนวทางให้ลูกให้หลานมีทางเลือก ปู่ขออวยพรให้ลูกให้หลานจงมีโชคมีชัยซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกซื้อตัวใดก็ขอให้ได้เด้อลูกหลานเด้อ ซื้อตัวใดก็ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังจงได้กินได้อยากอย่าอด อย่าจน ขอให้ลูกหลานอายุมั่นขวัญยืนสำหรับมื้อนี้ ปู่ฤาษีอินดำขออวยพรให้ลูกให้หลานจงมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภสู้คู่สู้คนสำหรับผู้ใดเบิ่งช่องปู่ช่องนี้เนาะช่องแม่ไรพารวย ก็ขอให้ลูกให้หลานเด้อจงมีความสุขทุกทวนทั่วหน้าได้มีโชคมีลาภอย่าผิดหวังก็ขอให้ได้บ่ได้หลายก็ขอให้ได้หน่อยบ่ได้หน่อยก็ขอให้ได้หลายๆลูกหลานเด้อวิตทุกข์ วิตยากวิตหนี้วิตสินลูกหลานเด้อพญาลูกค้าต่างๆอย่ามากำมาไก่ลูกหลานปู่เอาลูกหลานเด้อเอาเบิ่งให้นี่ เมื่อวานก็เข้าไปเมื่อวานหวยเล่าเต็มเต็ม แปดสองสองแปดลูกหลาแคปหน้าจอไว้เมื่อวานเห็นได้ผู้ใดก็อ่ามันก็บ่ถือตัวเต็งปานนี้พี่น้องตัวบ่ปูบ่ได้วงกลมไว้ปานนี้เนาะ อ่าแต่ว่าก็อยู่ในจำนวนละแปดสองสองแปดเนี่ยปูวงปูเขียนไว้ให้กับพี่น้องก็ผู้ใดได้ทึนขึ้นก็ดีใจนำผู้ใดเสียก็โอ้ยปูบ่อยากให้เสียละเอาจังได๋ก็อย่าเสียเป็นดีที่สุดเอาสำหรับมื้อนี้โชคดีไม่ใช่กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องเด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะลูกหลานเนาะให้ลูกให้หลานจงมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาซื้อแล้วก็ให้ได้พอได้กินได้ทานเด้อลูกหลานเด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่ลูกหลานสำหรับมื้อนี้ ขอบพระคุณหลายๆให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สู้คนโชคดีมีชัยเด้อลูกหลานเด้อสาธุ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นเพียงแนวทางของปู่ฤาษีอินดำหวยฮานอยมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าแฟน เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อ่าท้ายคลิปนี้แม่ไร่ขอให้รวยๆปังๆกันสุขูสุขคนแม่ไร่ขอฝากช่องแม่ไร่พารวยอ่าเบอร์โทรศัพท์แม่ไร่ก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ มีหยังก็โทรมาหาแม่ไร่ได้ค่ะอ่าขอให้แฟน เอฟ ซี รวยๆปังๆกันสาธุค่ะ